กุหลาบ เวลา ใกล้ถึงเวลาที่จะออกดอกสวยงามแล้ว มีบางต้นที่ออกดอกสวยงามมาแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ ต้นนี้10 กว่าดอกเลยนะ ต้นนี้ก็เริ่มทยอยออก ต้นนี้สีชมพูหวานมากเลย ชื่อว่าภูมิ ออกเต็มต้นเลยดูตอนที่ยัง บานไม่เต็มที่นะ ยังตูมอยู่ สวยๆ มีกลิ่นหอมอยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นจังเลย